สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ส่องลูกดารา ลอยกระทง ส่องภาพซุปตาร์ตัวจิ๋ว ลูกคนดังบันเทิง สวมชุดไทย รับเทศกาลลอยกระทง เรียกได้ว่า เป็นเรื่องที่ชาวโซเชียลต่างรอคอยสำหรับเทศกาลประเพณีไทยอย่างลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ซึ่งในด้านวงการบันเทิง เหล่าพ่อแม่คนดังนั้น ต่างก็จับลูกน้อยแต่งชุดไทย เพื่อไปทำกิจกรรมประดิษฐ์กระทงในงานโรงเรียน แม้แต่โรงเรียนนานาชาติ เด็กฝรั่งอินเตอร์ ก็ใส่ชุดไทยกันเป็นแถว งานนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านส่องภาพซุปตาร์ตัวจิ๋ว ลูกคนดังบันเทิง สวมชุดไทย รับเทศกาลลอยกระทง จะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ น้องอลินอลัน ลูกแฝด โอปอ ปานิสรา กับหมอโอ๊ค น้องโพ ลูกชายชาคริต แย้มนาม แอน ภัทธิรา น้องนาตาชา ลูกสาวฟลุกเกิกพล และนาตาลี น้องกวิน อัศวิน ลูกชายสิริต้า ไฮโซกร น้องโรฮา ลูกชายอ้วนรังสิต น้องพิพิม ลูกสาวทิมพิธา น้องริชา น้องลิสา ลูกสาวแอน กับภูริ น้องทาเรีย ลูกสาวน้ำฝน กุลณัฐ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ